ถ้าให้สรุปนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Toyota Camry 2.5G ปี 2020 เลขไมล์ 12,000 กิโลเมตรคันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานไหมบอกเลยครับว่าน่าใช้ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมขอนำเสนอ Toyota Camry รุ่นที่หามาใช้งานค่อนข้างยากรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็คือรุ่น 2.5G นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมเคยมีนำเสนอตัว 2.5G ปี 20 ไปนะครับคันนี้ก็ปี 20 เหมือนกันท่านผู้ชม แต่ว่าต้องบอกเลยฮะว่าคันนี้เลขไมล์น้อยท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาแค่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นฮะและด้วยความสงสัยครับว่าทำไมมันวิ่งมาน้อยจังเจ้าของเดิมเป็นใครผมก็เลยไปรื้อประวัติมาดูนะครับปรากฏว่าเจ้าของเดิมคือเป็นบริษัทท่านผู้ชมง่ายๆครับเป็นรถในนามบริษัทนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหาร นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้งานตัวรถน้อยปุ๊บผมเลยแบบโอเคเราเจอคำตอบแล้วใช่ไหมเป็นรถผู้บริหารจริงๆรถผู้บริหารส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่เลขไมล์มันจะเยอะเนาะแต่สำหรับคันนี้เหมือนกับว่าเป็นรถประจำตำแหน่งแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เห <laughs> มือนกับว่าเจ้าของเดิมก็มีรถหลายคันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครหา Toyota Camry ที่เป็นรุ่น 2.5G อยู่นะครับมาดูได้เลยนะฮะและคันนี้ก็อย่างที่บอกไปสภาพดีเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคากันดีกว่าท่านผู้ชมเรื่องราคาเองนะครับตอนที่ผมรีวิวคันก่อนน่วงไปเลยสักปีที่แล้วนะ ราคาคันนั้นอยู่ประมาณ 900,000 970,000 แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมราคาอยู่ 879,000 บาทแล้วหายไป100,000นะฮะแล้วถ้าไปเทียบราคารถใหม่ป้ายแดงอ่ะตอนที่เขาเปิดตัวก็หายไป 700,000 กว่าบาท ถือว่าเรื่องความคุ้มค่าในด้านราคาเองถ้าดูในเรื่องของสภาพตัวรถนะครับปีรถเลขไมล์รถแล้วไปดูราคาจำหน่ายต้องบอกเลยว่า BIG AUTO เนี่ยตั้งราคาจำหน่ายได้ประหยัดที่สุดในตลาดรถมือสองนะตอนนี้ก็ว่าได้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมขอวงเล็บไว้นิดนึงนะเห็นสวยๆสภาพดีๆราคาประหยัดแบบนี้ฮะหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปถ้าคุณดูแล้วคุณชอบคุณต้องรีบตัดสินใจนะ เพราะว่ามีคันเดียวนะท่านผู้ชมรถสภาพแบบนี้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาในเรื่องของดีไซน์โดยรวมก่อนเลยนะครับผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับเพราะเราจะเห็นกันคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Camry นะฮะแต่ทั้งนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้แจ้งท่านผู้ชมไปว่านี่คือรุ่นย่อยรุ่นอะไรเวลาเรามาดู Toyota Camry เราแทบจะแยกมันไม่ออกเลยนะครับอย่างเช่นเอา 2.0G มาจอด 2.5G มาจอด 2.5G Hybrid มาจอด 2.5G Hybrid Premium มาจอดเทียบกันอย่างเงี้ยหน้าตาดีไซน์เขาจะคงคอนเซปต์แบบนี้ฮะดูแทบไม่ต่างเลยอาจจะต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในบางจุดครับวัสดุที่ใช้ตกแต่งจะติดไปทางโทนสปอร์ตกับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไปดูเทียบกับตัวที่เป็นตัวไฮบริดอย่างเงี้ยตัวไฮบริดวัสดุด้านหน้าเขาจะดูเป็นภูมิฐานมากกว่าครับคือใช้วัสดุที่เป็นชิ้นส่วนงานโครเมียม นะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะครับแต่สำหรับ 2.5G แน่นอนครับมาสไตล์เน้นสปอร์ตมากกว่าหรูนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงดีไซน์ด้านข้างนี่ล้อเห็นไหมถ้าเราไปดูตัวล้อที่เทียบกับรุ่นอื่นๆนะ 2.5G จะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นดูสปอร์ตที่สุดแล้ว นะครับตรงตามคอนเซปต์ท่านผู้ชมตรงตามคอนเซปต์ตรงยังไงผมแบ่งงี้ก่อนแต่ Camry เขาจะมี 2.0G ใช่ไหมเป็นตัว base พื้นฐานแล้วคนใช้งานก็ค่อนข้างเยอะนะตัวนั้นนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของ 2.0G เนี่ยคือเวลาเราต้องการ ขับทางไกลๆนะฮะใช้ความเร็วหน่อยๆไอ้ 2.0G มันจะมีอาการเหนื่อยๆหน่อย นะฮะแต่สำหรับ 2.5G อ่ะเขาสร้างมาเพื่ออุดจุดอ่อนตรงนั้นนั่นเองท่านผู้ชมหมายความว่าเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมลองนึกภาพนะครับเทียบกับ 2.0G เนาะ ท่านผู้ชมขับความเร็ว 100 กิโลเมตรเท่ากันเลยนะครับท่านผู้ชมจะพบเลยว่า รอบเครื่องของ 2.5 มันจะต่ำกว่าก็เรื่องปกติเห็นไหมฮะเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ขนาดใหญ่กว่า CC มากกว่าไม่จำเป็นจะต้องเค้นพละกำลังอะไรให้มากกว่าครับนั่นหมายความว่าเราขับรถคันนี้ได้สบายกว่ารุ่น 2.0G ครับรวมถึงอัตราประหยัดน้ำมันเนื่องจากว่าตัวเครื่องไม่ได้ทำงานหนักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอัตราประหยัดน้ำมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัว 2.0G เลยนะครับเมื่อเราใช้งานเดินทางไกลๆเนี่ยแต่ถามว่ามันใช้งานในเมืองเหมาะไหมก็ต้องบอกว่าถ้าใช้งานในเมืองนะครับไม่ต้องห่วงนะผู้ชม ตัวรถเขาก็มี Eco Mode มี Normal Mode มี Sport Mode ให้เราเลือกใช้งานอีกแต่ว่าจะใช้งานยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูในห้องโดยสารนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของดีไซน์และความเรียบร้อยกันต่อนะด้านหน้าผมให้ดูไปแล้วเนาะด้านข้างก็ดูล้อดูอะไรไปแล้วนะคราวนี้ด้านข้างตรงนี้เองทั้งคันเนี่ยท่านผู้ชม body ทั้งอันเลยเห็นไหมตัวรถ Camry เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่หนึ่งอย่างครับคือจะบอกว่าดูหรูก็ใช่จะดูสปอร์ตก็ใช่เหมือนเขาอยู่กึ่งกลางพอดีครับระหว่างคำว่าสปอร์ตแล้วก็ความหรูหรามันจะมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นผมยกตัวอย่างเป็น Honda Accord Gen 10 แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันชนกับ Honda Accord Gen 10 นะเวลามันเทียบอะถ้า Honda Accord Gen 10 อะเขาจะไปทางสปอร์ตหนักๆเลยฮะเส้นสายเยอะๆเวลาเราดู body ตัวรถจะรู้สึกแบบถึงความมีแบบมีเหลี่ยมมีมุมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมาดู Camry เนี่ยด้วยความเป็นเอกลักษณ์ Toyota Camry อ่ะเขาอยู่กึ่งกลางระหว่างนั้นครับคือเขายังได้ความหรูอยู่แต่ยังมีเส้นสายที่ยังดูแล้วมันก็มีความสปอร์ตเนาะเรื่องดีไซน์เนี่ยผมชอบนะแบบนี้ นะครับรวมถึงสีตัวรถสีนี้อีกท่านผู้ชมนี่เป็นสีที่ดูแลง่ายนะครับริ้วรอยอะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้ว นะสีดูแลง่ายไม่พอนะครับและถ้าดูจากตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันดูสะอาดตาไปหมดดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับริ้วรอยก็ไม่มีแถมทำความสะอาดทำอะไรมันก็ทำความสะอาดง่ายกว่าสีอื่นๆพอสมควรเนาะแล้วก็สีนี้เองอ่ะผมรู้เลยว่า หลายคนชอบแต่หาซื้อไม่ได้ในสภาพแบบนี้นะเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วมีแผนไว้อยู่แล้วต้องซื้อ Camry ต้องใช้แล้ว มาเลยนะฮะเหลือว่างอยู่คันเดียวนะต้องรีบหน่อยนะฮะว่ากลับมาดูระบบเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับตัวระบบเองก็น่ามีเซ็นเซอร์มีอะไรให้ใช่ไหมครับหูกระจกมองข้างตรงนี้เองก็มี Blind Spot Monitoring นะครับก็เตือนเมื่อสายตาให้นะฮะระบบกุญแจด้านข้างพวกนี้ keyless อะไรมีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงล่างเป็นแบบอิสระ4ล้อเนาะช่วงล่างอิสระ4ล้อเนี่ยมันทำให้ตัวรถเวลาขับมันจะนุ่มๆความแข็งกระด้างหรือการโยนตัวไปมามันจะไม่ค่อยมีครับมันจะมีน้อยกว่าพวกแบบ torsion beam อะไรอย่างเงี้ย นะใครชอบสไตล์แบบช่วงล่างนุ่มๆนิ่มๆนั่งสบายๆเลยอ่ะอันนี้จะตอบโจทย์ท่านผู้ชมในเรื่องของช่วงล่างนะครับมาคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนี่ด้านท้ายเองก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมชอบก่อนเลยนะคือเรื่องของฝาท้ายนั่นเองท่านผู้ชมฝาท้ายตัวรถ Camry 2.5G เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะแต่พอผมกดเปิดสั่งการที่รีโมทอ่ะเขาเปิดขึ้นมาเหมือนเราใช้ฝาท้ายไฟฟ้าคือมันดู smooth อ่ะท่านผู้ชมมันดูน่าใช้อ่ะถ้าไปเทียบคู่แข่งคู่แข่งไม่มีนะคู่แข่งทำแบบนี้ได้ Accord คือแบบกดกุญแจปุ๊บคุณต้องเดินไปเปิดเองนะแต่ Camry คือกดกุญแจแล้วเขาเปิดให้เลยผมชอบอันนี้มากกว่านะครับรวมถึงระบบ safety ความปลอดภัยมีเต็มอยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังมีให้เซ็นเซอร์มีให้นะครับรวมถึงเติมมุมอับสายตาด้านท้ายอย่างระบบ RCTA อันนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่เก็บสัมภาระเองสำหรับ Toyota Camry 2.5G ต้องบอกงี้ท่านผู้ชมใครที่แบบแคร์เรื่องนี้นะแคร์เรื่องการเก็บสัมภาระนะครับแล้วคุณมีเทียบกับตัว 2.5 Hybrid ไว้อยู่อ่ะผมแนะนำให้คุณเลือกใช้ตัว 2.5 พอครับเพราะว่าพอเป็นตัว 2.5 ธรรมดาเขาไม่จำเป็นต้องเสียพื้นที่ในการวางแบตเตอรี่เหมือนตัว 2.5 Hybrid ครับเพราะฉะนั้นพื้นที่การเก็บสัมภาระก็จะมีเยอะกว่า นะฮะคือถ้าเทียบกับ 2.0 ก็เท่ากันแหละแต่ถ้าไปเทียบกับ 2.5 Hybrid อ่ะ 2.5 Hybrid พื้นที่การเก็บสัมภาระจะน้อยกว่าตัว 2.0 แล้วก็ 2.5G แบบนี้ครับใครที่ใส่ใจเรื่องพื้นที่การเก็บสัมภาระผมแนะนำว่ายังไงก็อยู่ที่ 2.5G อันนี้เหมาะสมสุดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของสภาพเองไม่ต่างกันเลยท่านผู้ชมสภาพด้านหน้าด้านข้างด้านหลังโอ้โห ใหม่อะเลขไมล์มัน 12,000อะนี่คือรถใหม่อะพูดตรงนะครับเนี่ยฮะนานๆดีผมจะเจอ Toyota Camry แบบนี้เนาะซึ่งในท้องตลาดที่เห็นบ่อยๆเลยรถปี 20 เลขไมล์ 90,000 100,000อะไรอย่างเงี้ย 150,000ส่วนใหญ่ที่จะเจอเนาะแต่ผมว่าเป็นคันแรกที่เลยที่ผมเห็นเนี่ยรถปี 20 แต่เลขไมล์แค่ 12,000 เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยดูใหม่ไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น body ด้านนอกอะไรพวกนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนี่มันคือรถใหม่ชัดๆอะนะแค่มันเป็นปี 2020 แค่นั้นเนาะมา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Toyota Camry เนาะก็ด้านในห้องโดยสารเองนะท่านผู้ชมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านี่เป็นรถที่นั่งหลังค่อนข้างที่จะสบายมากๆท่านผู้ชมลองดูนะเนี่ยอันนี้ผมทดลองนั่งให้ดู เห็นไหมตัวผมค่อนข้างที่จะอ้วนๆใหญ่ๆหน่อยเห็นไหมแต่ มันนั่งสบายอ่ะ ทั้งที่เบาะเนี่ยท่านผู้ชมดูสิเบาะคนขับอ่ะคือผมตั้งใจถอยมาให้มันเกือบสุดเนาะเพื่อจะดูสเปซว่าเรายืดขาเราอะไรได้ไหมก็ยังยืดได้อยู่ คันนี้นั่งสบายนั่งนิ่มจริงนะครับถาดวางรองพื้นอะไรพวกนี้มีครบหมดเนาะ นะฮะแล้วก็สภาพเองมีรอยนั่งมีอะไรปกติอยู่แล้วนะครับรถ Camry นะแต่ว่าไม่มีรอยชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวรถยังอยู่สภาพดีอยู่นะครับแล้วก็ความอเนกประสงค์เองอ่ะถ้าเราไปเทียบกับคู่แข่งซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือแค่ Honda Accord เนาะ เทียน่าออกจากตลาดไปแล้ว นะครับถ้าเทียบกับ Honda Accord Gen 10 ล่ะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่า Camry ทำได้ดีกว่าเสมอ <laughs> บอกเลยดีกว่ายังไงฮะอย่างเงี้ย ม่านบังแดดมีด้านข้างนะด้านหลังมีด้วยนะครับแล้วก็ ที่พักแขนเนี่ย ใหญ่กว่า Accord อีกตรงๆมันนั่งสบายกว่านะฮะ เนี่ยที่วางแก้วน้ำพร้อมนะครับ ช่องต่อไฟอะไรพร้อม ช่องลมของแอร์ตอนหลังพร้อมเนี่ยฮะ ที่เก็บของที่อะไรเยอะเนี่ย เห็นไหมฮะความอเนกประสงค์มันเยอะกว่านะผู้ชมรวมถึงเวลาเขาเลือกใช้วัสดุนะครับต้องบอกเลยว่า 2.0G ใน Toyota Camry ผมว่าวัสดุเขาไฮโซแล้วนะ แต่พอมาแบบอยู่ 2.5G อ่ะมันหรูขึ้นนะพุ่งตรงนะครับแล้วก็ไอ้เบาะตัวเนี้ยเนี่ยผมอยากให้มันมีทุกคันในโลกใบนี้เลย <laughs> ไม่ว่าจะรถรุ่นอะไรก็ตามนะ คือแบบคนนั่งหลังสามารถ ปรับ ไอ้เบาะนี้ได้ ปรับผู้โดยสารตอนหน้า คือบางท่านอาจจะมองว่าปรับทำไมเราไม่ได้นั่งมันไม่มีประโยชน์ผมอยากให้มองอย่างนี้ท่านผู้ชม บางทีบางครั้งเนี่ยเวลาเรานั่งอยู่ด้านหลังอ่ะแต่แบบด้านหน้าไม่มีคนนั่งใช่ไหมบางทีเราอยากจะแบบว่าวางของวางสัมภาระวางอะไรอย่างเงี้ยเรายังสามารถจัดตำแหน่งเบาะได้ท่านผู้ชมหรือถ้าแบบว่าเอาแบบทู่ๆไปนะ อย่างเช่นโอเคผมเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับผมมีคนขับอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมนั่งหน้าแล้วผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยผมสามารถปรับให้เขาได้เลยอ่ะแม่สบายไหมพอยังแม่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะ ถ้าเราได้ใช้งานตรงเนี้ยเนาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมทั้งหมดในส่วนของแถวผู้โดยสารตอนหลังเองก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่นั่งสบายน่าคบหามากท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของแถวบริเวณผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างครับ และในส่วนของบริเวณแถวตอนหน้าทั้งหมดเองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าสภาพเรียบร้อยดูดีดูใหม่มาก นะฮะเนี่ย วัสดุทุกอย่างมันยังใหม่อยู่เลยเนี่ยเฮ้ยเขาดูแลรถยังไงเนี่ยนะฮะใช้มาน้อยด้วยแหละเนาะนะครับเนี่ยเราลองสังเกตพวกวัสดุไอ้ Tiger Eye Garnish เนี่ยไอ้ลายไม้เนี่ยอันนี้ผมชอบนะคือชอบเพราะสวยด้วยแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันยังดูใหม่อยู่เลยแล้วมันก็ไม่ได้มีร่องรอยด้วยนะเนี่ย นี่โอเคใช้ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูระบบตัวรถบ้างดีกว่านะครับว่า Camry 2.5G เขามีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับอันนี้ กดทีเดียวติดเลยเครื่องไม่มีแบบกึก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  รถพร้อมให้ใช้งานทันทีนะครับมาแต่มาดูที่ตัวหน้าจอก่อนท่านผู้ชมตัวหน้าจอก็จะประมาณ 7 นิ้วนะครับสำหรับ Camry ใน gen นี้เนาะเขาจะเป็นทัชสกรีนนะแล้วก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่ง multi ก็คือจะมีปุ่มแบบปุ่มคีย์ลัดอะไรพวกนี้มันเน้นใช้งานง่ายๆนะท่านผู้ชม ผมชอบแบบนี้มากกว่าส่วนตัวเนาะแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบอ่ะถ้าไปเทียบกับจอยุคใหม่จอยุคใหม่มันดูทันสมัยมันดูสวยแต่ท่านผู้ชมกว่าจะเข้าโหมดกว่าจะแบบมันอยู่ไหนจะตั้งตรงนี้ทำไมมันเข้าหลายทีจังบางรุ่นบางคันมันใช้ยากเนาะ แต่ Camry เนี่ยฮะ มันกดปุ๊บไปปั๊บอยากปรับอะไรเลื่อนๆจิ้มเจอ <laughs> คีย์ลัดอะไรก็มีเนี่ยทุกอย่างมันเน้นให้ใช้งานง่ายๆหมดเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยตัวแอร์เองนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะแอร์อิสระซ้ายขวาครับแต่ว่าแอร์โตโยต้าทุกคันเนี่ยผมไม่ถูกโลกกับแอร์โตโยต้าคือแอร์โตโยต้าเขาเย็นเร็ว เย็นเร็วมากท่านผู้ชม คือ ถือว่าดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมอ่ะเป็นคนขี้หนาวอ่ะเจออากาศหนาวมากๆไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชอบไง แต่โตโยต้าคือแบบเย็นมากเนี่ยหลายๆคนชอบนะฮะน้องตากล้องอะไรพวกในทีมงานผมเวลาขึ้นมานั่งมาถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอก็จะเปิดแอร์เย็นบอกเย็นมากพี่ผมรถแอร์เย็นมาก แต่พอผมมานั่งมันจะติดๆหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าโดยรวมนะครับแอร์เย็นมากอันนี้ผมขอปรับ27แล้วกัน แอร์เย็นไปนะฮะแล้วก็แอร์อัตโนมัติอิสระซ้ายขวานะท่านผู้ชมก็ข้อดีของแอร์แบบนี้บางทีผมขับผมจะเปิด27ก็ได้นะครับคนนั่งข้างผมเขาชอบหนาวๆเขาจะไป20 23กันแล้วแต่เขา เนี่ยนี่คือข้อดีของแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็อย่างนี้ท่านผู้ชมตัวรถเนี่ย ของ Camry เนี่ยฮะถ้าสังเกตดูนะตั้งแต่ตอนเปิดตัวมาเหมือนจะเป็นเจ้าแรกด้วยเนาะที่เขามีระบบ Wireless Charging มาให้ใช้งานคันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ นะครับ Wireless Charging มีให้นะครับแล้วก็ช่องต่อไฟอันนี้พร้อมเลยนะครับไฟ 12 โวลต์มีนะครับช่องรู Plug In ก็มีหายากนะครับ USB-A มีอยู่แล้วนะฮะพวกนี้นะครับที่เก็บของที่อะไรก็ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะ Toyota Camry ที่เก็บสัมภาระโอ้โห เยอะบอกเลย <laughs> นะครับ ค่อนข้างกว้างเก็บอะไรได้ค่อนข้างเยอะโตโยต้าจะเก่งเรื่องพวกนี้นะครับมาแต่เรื่องอื่นบ้างท่านผู้ชมตัวกระจกเองนะครับอัตโนมัติ4บานอัตโนมัติ one touch นะ นะฮะ ตัวเบาะก็เป็นไฟฟ้านะครับ Memory Seat ได้2ตำแหน่งนะฮะแล้วแต่เราจะปรับนะนี้นะครับ เนี่ยมอเตอร์ทุกอย่างทำงานปกติหมดเห็นไหมฮะ นะฮะแล้วก็สำหรับตัว 2.5G เองท่านผู้ชมอันนี้ผมลืมแจ้งเลย ถ้าขับอยู่แล้วรู้สึกอึดอัดเพราะว่าไอ้ข้างในนี้มันจะเป็นแบบโทนดำๆเนาะถ้ารู้สึกอึดอัดนะครับ เปิดม่านก่อนได้นะครับก็มีหลังคาสลูปให้เนาะ เปิดรับอากาศเปิดระบายอากาศได้หมดนะแล้วแต่เราจะใช้งานนะบางคนแบบเอ้ยเอาไปก็ไม่ได้ใช้ผมเลยอยากจะบอกว่า เอาไปแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาอยากจะใช้แล้วมันไม่มี เนี่ย Toyota Camry ก็จะเขาทำนองประมาณนั้นนะครับกระจกมองหลังเองก็เป็นตัดแสงให้เรียบร้อยนะ ใหญ่ด้วยนะครับมาแต่มาดูอย่างอื่นบ้างท่านผู้ชมอย่างเช่นพวกระบบหน้าจอระบบตัวรถนะครับก็หน้าจอเองจะเป็นดิจิตอลกับแบบอนาล็อกผสมกันนะครับผมว่าแบบนี้สวย อะไรที่เป็นแบบระบบทั้งหลายก็จะไปอยู่ในส่วนของดิจิตอลนะครับอย่างเช่นผมต้องการแบบสั่งเปิดปิดระบบแบบระบบเตือนอะไรอย่างเงี้ยเตือนมุมอับสายตาอะไรอย่างเงี้ยเตือน RCTA นะปิดสั่งเปิดปิดอะไรได้หมดเลยนะครับม่านเมินด้านหลังก็กดได้สั่งได้อะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะม่านหลังเองเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ fix นะท่านผู้ชม คือม่านหลังอ่ะคุณสามารถเปิดค้างไว้ได้นะแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวไอ้ตัวม่านหลังเขาจะพับลงมา auto ให้นะครับเพื่อที่เรามองตรงนี้นะฮะเขาไม่ได้ fix นะคุณเลือกปรับได้นะ มันใช้งานค่อนข้างจะง่ายแล้วพอผมเข้าเกียร์ P เนี่ยม่านกลับมาติดเหมือนเดิมแล้วหรือถ้าคุณแบบไม่เอาเลยไม่ใช้เลยปิดเลยไม่ยุ่งเลยไม่ต้องเปิดมันก็ทำได้อีก นะฮะมันเนี่ยถึงบอกผมชอบรถโตโยต้าตรงนี้แหละ คือเขาทำมาเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเหมาะกับคนทุกไลฟ์สไตล์ด้วย คุณอยากจะใช้รถยังไงคุณใช้โตโยต้าคุณไปได้หมดอ่ะ นะฮะเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างยืดหยุ่นนะจริงโตโยต้านะครับแล้วก็ feeling การขับของเรื่องพวงมาลัยเองอะไรพวกนี้ Toyota Camry เป็นรถที่ขับง่ายอย่างที่ผมบอกนะครับ feeling พวงมาลัยเขาจะเน้นไปแบบว่าสบายสบายเบาๆแต่ไม่เบาหวิวเนาะ แต่ทั้งนี้ท่านผู้ชมถ้าดูหลังพวงมาลัยนะใครบอกว่าเน้นสบายอย่างเดียวซิ่งได้ด้วยคันนี้บอกเลยนะอย่าลืมนะครับเครื่อง 2.5G นะฮะพละกำลังแรงม้าแรงบิดเหลือเฟืออยู่แล้วเนาะ นะครับแต่ทั้งนี้ถ้าเราไปใช้งานในเมืองอย่างที่ผมบอกไว้ถ้าคุณเจอรถติดในเมืองคุณก็ไม่ต้องกังวลครับเขามีโหมดให้คุณเลือกใช้งานอีกคุณจะใช้ Eco Mode ไหมเจอในเมืองก็ Eco Mode ไปเลยเราไม่ได้ใช้ความเร็วนะ ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไปเขาจะได้กินน้ำมันน้อยๆนะครับหรือถ้าแบบขับขี่ทั่วไปไม่ได้ซิ่งไม่ได้อะไรเลยไป normal mode ก็ได้ แต่ถ้าคุณต้องการแบบทำเวลาเลยไปต้องการทำเวลาอย่างรุนแรงเลยเอาเร็วที่สุดเลย sport mode อะไรพวกนี้ก็มีให้เห็นไหมฮะตัวรถเขามันใช้งานได้หลากหลาย นะอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องการกินน้ำมันถ้าเทียบกับ 2.0G เวลาเดินทางไกลอ่ะพอๆกันเลยนะฮะส่วนการใช้งานในเมืองถ้ากูกินน้ำมันก็ปรับเอาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวรถเองมีนี่ออโต้โฮให้นะแต่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะเมื่อกี้ผมกดไปแล้วมันตึ๊ดๆแจ้งเตือนมาว่าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับรถทุกแบรนด์ทุกรุ่นเวลาใช้ออโต้โฮประมาณนี้นะเวลาจะเปิดใช้งานคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับแล้วเวลาจะใช้งานจริงๆเนี่ยเราแค่ขับไปปกติครับเดี๋ยวถ้ารถมันหยุดนิ่งอยู่กับที่อ่ะตัวรถเขาจะทำการจับเบรกให้อัตโนมัตินะการทำงานมีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็นี่เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้มีให้ครบนะครับเนี่ย แค่นี้เหลือเฟือแล้วจริงๆท่านผู้ชมกับราคา 879,000 บาทคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่รถ1คันควรจะต้องมี มีหมดเลยนะครับรถคันนี้ผมมองว่าคุ้มนะยิ่งในยุคนี้ท่านผู้ชมถ้าเรากำเงิน 1,700,000 บาทไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงถามว่ามันดีไหมผมก็มองว่ามันดีแหละแต่ถ้าท่านผู้ชมลองเปิดใจนะครับให้เนี่ยรถคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอะแทนที่เราจะเอาเงิน 1.7 ล้านไปซื้อรถใหม่เราลงทุนแค่ 879,000 บาทเราก็ได้รถที่สภาพไม่ต่างจากรถใหม่แบบนี้แล้ว นี่ไงผมต้องบอกว่าคุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับสำหรับรถ Toyota Camry 2.5G คันนี้ครับ ถ้าให้สรุปนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Toyota Camry 2.5G ปี 2020 เลขไมล์ 12,000 กิโลเมตรคันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานไหมบอกเลยครับว่าน่าใช้ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับราคาค่าตัวแค่ 879,000 บาท แต่คุณดูสภาพครับ เห็นไหมมันใหม่ทุกจุดเลยอ่ะที่ผมให้ท่านผู้ชมดูไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในห้องโดยสารเองนะครับรวมถึงเกรดวัสดุต่างๆ ก็มีการอัปเกรดมาจากตัว 2.0G ไปประมาณหนึ่งเลยอ่ะ และยิ่งถ้าหากว่าใครที่หารถ Toyota Camry ไว้ใช้เดินทางไกลอยู่อันนี้ยิ่งน่าสนเลยท่านผู้ชม เพราะว่ารถคันนี้ตอบโจทย์การเดินทางไกลได้ดี มากๆเลยถ้าไปเทียบกับตัว 2.0G เนาะนะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่มีเปรียบเทียบไว้อยู่ระหว่างตัว 2.5 Hybrid แล้วก็ตัว 2.5G นี่ผมให้คำแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าหากว่าคุณกังวลเรื่องการดูแลรักษาในระบบไฮบริดนะครับคือแบบโอเคระบบไฮบริดมันดีพูดตรงนะครับประหยัดน้ำมันด้วยแต่อย่าลืมนะครับมันมีระบบมาเพิ่มเราต้องดูแลมันเพิ่มนะครับต้องเสียเงินเพิ่ม นะฮะถ้าคุณกังวลเรื่องนั้นและไม่อยากจ่ายเงินเพิ่มนะครับผมก็จะแนะนำให้มาดูตัวนี้แทนนะฮะแต่ถ้าคุณมีแผนแล้วว่าโอเคเราใช้ได้เราอยู่กับไฮบริดได้เราดูแลรักษามันได้คุณไปดู 2.5 ไฮบริดได้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นท่านผู้ชมทาง BIG AUTO ของเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 10,000 บาทครับเพียงแค่ท่านผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ bigautocar.com ทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับรับส่วนลดไปเพิ่ม 10,000 บาทได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้เองครับทาง BIG AUTO มีการใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่ด้วยนะครับจาก 1.69% เหลือ 1.29% แล้วนะครับแล้วก็ Toyota Camry ทุกรุ่นเลยนะครับสามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่อันนี้ได้ด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตและอยากจะรูดบัตรเครดิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถกับทาง BIG AUTO สามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับโดยที่ไม่เสียดอกเบี้ยสูงสุดด้วยกันถึง 6 เดือนครับซึ่งหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากจะเข้ามารับชมรถตัวจริงนะครับหรืออยากจะนัดหมายเข้ามาทดลองขับก็ติดต่อนัดหมายเข้ามาที่ BIG AUTO ได้เลยนะครับทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง BIG AUTO ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ